สวยเก้าสิบหกมาอู้หูอย่าบอกนะว่าปุ๊บเปิดมานี่ก็คือแบบ เออมาเก้าร้อยยี่สิบห้าโอเคนะคะเงินรางวัลก้อนโตนะคะทุกคนนะ
อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมเส้นทางมาจองสองนะคะหรือมาจองเวสองนั่นเองนะคะทุกคนนะก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคน อ่าเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนนะก็มีโปรโมชั่นนะสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยก็คือโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะทุกคนฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยฝากสองร้อยรับสองร้อยฝากสามร้อยรับสามร้อยฝากสี่ร้อยรับสี่ร้อยฝากห้าร้อยรับห้าร้อยบาทกันเข้าไปเลยนะคะนะด้านเพื่อนอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมากันได้เลยนะคะนะสำหรับวันนี้เนี่ยอ่ะยังนะคะ โอ้ยทุกคนเราแบบเออไหลช่วงนี้เบอร์อ่ะทุกคนมาทุนที่เราเอามาวันนี้นะคะทุกคนนะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะทุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะมาเดี๋ยวเราขอเปิดไปที่เบ็ดสิบบาทเลยแล้วกันนะคะสวยเก้าสิบหกมาอู้หูอย่าบอกนะว่าปึ๊บเปิดมานี่ก็คือแบบเออมาเก้าร้อยยี่สิบห้าโอเคนะคะเงินรางวัลก้อนโตนะคะทุกคนนะโอ้ยเข้ามาแบบรวดเร็วอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะแบบได้เท่าไหร่นะโอ้ยอ่า super mega แล้วนะคะเพื่อนๆจบไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ บาทนะคะทุกคนนะอืมนี่แค่นอก free game นะ <coughs> ว้ายไปเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก bet สี่สิบเออ bet ห้าสิบเลยแล้วกันมาเอออ่ะสามร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคนนะเออสี่พันแปดร้อยอือหือเงินรางวัลก้อนโตมันมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ห้าพันสองร้อยสิบ บาทนะคะทุกคน ห้าพันสองร้อยสิบ บาทนะคะโอ้โหแค่นี้ก็คือได้กำไรมา หกพัน กว่าบาทแล้วนะทุกคนนะหืมไปเฮ้ย scatter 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 เออมาโอ้โห ไปจ้ะเริ่ม <coughs> อ่ะเพิ่งจะได้มาแค่เก้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ เอออ่ะเอออ่ะ โอ้โห ได้แค่เก้าสิบบาทจริงๆทุกคน รางวัลรวมมาเก้าสิบบาทนะคะ ได้แค่เก้าสิบบาทจริงๆนะคะทุกคนนะ อ่ะไปต่อจากเบ็ดห้าสิบบาทนะคะทุกคนนะ ฮึบ เอ้ย อ่า ฟรีเกมมันลงมาอีกแล้วรอบนี้นะคะทุกคนมันลงมาอีกแล้วรอบนี้ มาดูกันว่ามันจะ เข้าหรือเปล่า เอออ่ะสามร้อยเข้ามา โอเคแปดร้อยนะคะ สามสิบ ฮึบมาแปดสิบบาทนะคะทุกคน เงินรางวัลรวมมาเก้าร้อยสิบเก้าบาทนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ได้กำไรมา เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนเนี่ยอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมากันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย